เอา เอาเอา ปลาตองครับตัวที่สองนะครับนี่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับ วันนี้พาพี่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการลงปลานะครับเนาะ ทาง หนองเรือนะครับบ้านกุดกาตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีพ่อแม่น้องครับ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่หกสิบบาทนะครับเป็นพวกสะดุ้งหอยพวกแหฟังนะครับ
พี่น้องที่เดินทางมาแล้ว
นี่พ่อแม่น้องหนองหนึ่งครับ
มาทางนี้ครับ
นี่ลงสองหนองติดกันครับหนองนี้นี่
ภาพบรรยากาศ เรือครับ
มันกว้างครับคนก็จะบ่เต็มหรอกน้ำมันตื้นครับ
ลังว่า อยู่นะครับ
มันมันครับมันมัน
ปลากระไรขึ้นทุกปีก็จะห้าสิบบาท
กับป่าท่านแบบตื่นมาเลยครับพี่น้องแต่ว่า โอ้นี่ปลานางครับได้ปลานางตัวงามเลยพี่น้อง หลังนึงเลย ปลานางงามครับตัวนี้ครับ โอ้ปลาตองครับปุ่นหลังคนแก่พี่น้อง โอ้ ปลานางกับตัวใหญ่นึง โอ้ สีชมพูตองครับปลานาง หลังนี้ก็ได้ครับหลังนี้มันนึง โอ้ปลานางมาอีกแล้ว ตัวสองแล้วครับเนี่ยครับ โอ้ปลานางตัวงามแล้วน้องเนี่ย หมันปลาแพงครับ หน่อยหลังบุญก็ได้กันครับบุญครับ ปลานางตัวหนึ่งครับปลาขาวพร้อมครับ หลุนเมืองนี้ครับ นี่ปลาข้าว โอ้มันเอาลง เข่งแล้ว ปลาข้าวตัวแรกเลย
ข้าวตัวแรกพอดี
ตัวแรกเลยที่ผมเห็น <laughs> เขาเป็นอย่างครับเอาไว้นั่น
ปลาข้าว
อืม
เอ้าข้าวตัวแรก
อ๋อข้าวตัวแรกนี่เห็นก็มันครับ
แม่
โอ้ปลานางจะบอกอะไรปลานางแล้วปลาตองครับ เอา เอาเอาปลาตองครับตัวที่สองครับนี่ครับ
ตัวที่สองแล้ว
โอ้มันเลยครับ เออ ปลาขาวไหมสะดุ้งจากเส้นนะครับเนี่ย
สองเซน
สองเส้นครับ ปลาขาว หลังคุณเลยปลานางแล้ว โอ้ยปลาต้องปลาข้าวกันนะหลังคุณก็ไม่
มีน้ำตักอะไรทั้งนั้นแล้วยาย
แนวตากบ่มี โอ้ได้ปลาตองครับมันปลาตองปลาข้าวปลาตองครับ บ่มีหอนแนวตักเลยเนาะ <laughs> เออ เรียบร้อยครับมีคนซอย นั่นเด้ปลานางมาแล้ว
มาเลยเด้นาง
ปลานางตัวแรกแต่เอาปลาตองไปแล้วสองตัว
ใส่ไม่เกิดเจ็บอยู่ใกล้มาเนี่ย ใส่ฝ่ามาเนี่ย บัว จะลอยไป ไม่ลงหรอก
ปลาก็ส่งหน่อยก็ปีกไก่ ครับ ครับอะไร
ลอยพุ่นไปหันไม่ตังบ่บุญน่ะเนาะ บ่มี เด็บปะนางนะ มาแล้วปะนาง
ตัวที่สอง
เออมาเด้อล่ะ มาเด้อมาเด้อปะนางปะนางปะนางปะข้าวก็ได้ เต่ากับข้าวเหลืองก็ดี
หลุดมึงมึงต่อหน่อยครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกมึงไหมพี่น้อง ปลาขาวไปก่อนแล้ว มึงลากขึ้นมามึงรู้มันปลาขาวใหญ่วะ หาบ่มี หาบ่มีแล้วพี่น้องปลาหมดแล้ว เนี่ย แม่ปลาตะเพียนตัวใหญ่ที่สุดเลยน้องอ่ะ เอ้
โอ้ยตอนนี้ได้คักได้แน่ก็ยังว่าได้ก็ได้โพดได้โพดผู้ใด โอ้ยผู้หมานผู้บ่หมานเนาะ ได้ปลาตองตัวเดียว
ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน
โอ้ปลาตองสองตัวแน่นอน
นับนับนับตัวได้เด้อปลาเสี่ยม <laughs> ปลา ปลา หนองที่สองนะครับเนี่ย
โอ้ย ไม่ได้กินปลา เจ็ดแม่กินก็ปลาหนังวะ
มีเคียรีพี่ นั่นเอ้นั่นเอ้ปลานางครับ มันโดนมาเทียครับได้ปลานางตัวใหญ่ครับครับ
นางตกไงเลยบาท โอ้มันพายแหอยู่รุ่นนั่น โอ้เขาก็เห็นปลานางไง
ปลาปีกไก่นั่น ปวดปวดเหี่ยวก็ลงน้ำบ่ <laughs> เหี่ยว อันนี้เป็น หนองใหญ่ครับน้องน้ำตื้น มันไม่เป็นแหแล้วนี่
เราก็เลี้ยงงัวเด้อาศัยใส่เงินขายงัวน้ำเขาเนาะขายหมู่บ้านก่อนนี่เนาะ
ปลาปีนี้ บ่มีเลยพี่น้องปลาปีนี้น้อย เห็นตั้งๆนี่บ่มีเลยครับเนี่ย เน้นได้ปลาใหญ่และปลาขาวตัวหนึ่ง กับปลานางบ่หลายตัวครับ ลงคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ปีนี้ปลาบ่หลายปานปีกายครับ